ควัน สวนมัน ไปป่า ไปป่าพี่น้อง มื้อนี้ไปเอาฟืนเนาะ ไปเอาฟืน โอ้ ทางแคบเลย มีแต่สวนมัน โอ้ ทางนี้บ่งามปานใด เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ยกร่องเนาะ ปลูกตามธรรมชาติ มากับทีมงาน ทีมงานหนึ่งไปก่อนเลยเนาะ อันนี้มาตามหลังเขา ไปเอาฟืนเด้อ ฟืนที่ไม้ที่เขาตัดถิ่ม ทักทายสบายดีเด้อ FC ลาว แล้วก็พี่น้องทางฝั่งไทย แล้วก็ต่างประเทศเนาะ ที่เข้าฮับเบิ่งฮับชมทางการถ่ายทอดสดผ่านทางยูทูบ อาโปะ ชาแนล เนาะ ก็ขอขอบใจเนาะ ที่ทุกคนเข้ามาเบิ่งและเข้ามาเป็นกำลังใจให้ โอ้ เส้นทางนี่แคบแฮงเลย ใส่เลข 3 บ่ได้เลยพี่น้อง มันเป็นอันน่ะ ดินสูงบ่อนนี้เนาะ ອັນນີ້ຄືດົງຫຼັກ 26. ໂອ້ ຢູ່ໃສເດ້? ສັນຍານກໍບໍ່ຄ່ອຍດີແລ້ວບັດນີ້. ຕັກໆ ເຮົາຖືເຂົ້າຕິບໜຶ່ງມື້ນີ້ ວ່າຊິມາລົງແລ້ວ <laughs> ເກືອບຕໍ່. ມອດຈັກກ່ອນ ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ເຄີຍມາຈັກເທື່ອເນາະ. ສຽງຈັກເພິ່ນຕັດຟືນນະ. ເຮົາເນັ້ນຕັດໄມ້ຕາຍເນາະ ເພາະວ່າເອົາໄປເຮັດຟືນເດ້. ປ້າ ທາງນີ້ເພິ່ນກຳລັງ ເປັນດົງໃຫຍ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ດົງໃຫຍ່. ສ່ວນຫຼາຍເພິ່ນເຮັດສວນເລັກໆນ້ອຍໆ ທາງໃນກໍບໍ່ຄ່ອຍເຮັດປານໃດດອກ ເປັນປ່າຮົກ. ສຽງຈັກເພິ່ນ. ນຳຫາທີມງານກ່ອນ. ອໍ ບໍ່ເຄີຍມາຈັກເທື່ອ. ໄປປ່າມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເກັບພາບບັນຍາກາດຢູ່ທີ່ປ່າ ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາຢູ່ໃນບ້ານໃນເມືອງຫຼາຍຫຼາຍວັນເນາະ ຊົມການແຂ່ງຂັນກິລາຕ່າງໆ.
หึ ว้าย รถทีมงานตินี่ เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้ว